เอาละครับเดินทางมาถึงมวยคู่ที่ 4 ครับมวยใหญ่นะครับในพิกัด 165 ปอนด์ครับ มุมแดงครับ ส่วนสูง 180 เซนติเมตรอายุ 23 ปีครับไม่เคย turn pro มวยไทยมาก่อนครับส่วนทางด้านมุมน้ำเงินครับ165 ปี165น้ำหนักนะครับ165 สูง 180 ครับอายุ 34 ปีครับชกมา 2 ครั้ง ชนะ 1 แพ้ 1 ครับ จากบางทอง muay thai MMA ครับอีวานสหรัฐอเมริกาครับ มุมแดงนี่จากเยอรมนีครับ สังกัด ซ้อมอยู่ที่ภูเก็ตสิงห์ muay thai เทิร์นโปร muay thai ครั้งแรกครับ ต้องบอกว่าคู่นี้สนุกครับ 165 ปอนด์ The Brutal Unlimited ครับความโหดข้ามสายพันธุ์ความมันไร้ขีดจำกัดครับ AHMED EMIN OEZCAN ครับจากเยอรมนี23 ปีกับ 34 ครับอีวานบลูมเบิร์กครับจากสหรัฐอเมริกาครับซ้อมอยู่ที่ บางทอง muay thai MMA ครับ กรรมการก็รุ่นใหญ่หน่อยครับวันยุทธรวมพล เอาละครับมาดูคู่นี้ครับจบแบบไหนจบอย่างไรครับ กติกา muay thai เต็มรูปแบบครับ full contact ครับ หมัดเท้าเข่าศอกครับใช้ได้เลยครับ <laughs> อีวานบลูมเบิร์กครับดูแกจะตื่นเต้นดู เทิร์นโปรมา 2 ครั้งครับ ชนะ 1 แพ้ 1เอาละครับมาดูว่า นักชกจากเยอรมนีครับมุมแดงกับนักชกจากสหรัฐอเมริกาครับ165 ปอนด์ครับ มวยใหญ่ วันยุทธรวมพลครับ บนเวที คู่ที่ผ่านมาครับกติกา kickboxing ครับ ไม่เอกฉันท์นะครับ เสมอ 1 แล้วก็ชนะอีก 2 ครับแล้วก็เป็นทางด้านมูฮัมหมัดซูเบียจากอินเดียครับ ก็ได้ประสบการณ์ครับสำหรับโจครับถือว่าได้ประสบการณ์ แล้วครับมาดู ดูแกหน้าตาเย้เก๋ นักชก จาก USA ครับ แต่ว่าเชื้อสายน่าจะไม่ใช่ USA แท้ครับอาจจะมีเชื้อสายอาหรับครับ มูฮัมหมัดบูมเบิร์ก เจอกับนี่ครับอาเมดครับ อาเมด จากเยอรมนีครับ บอกว่าใหม่ๆด้วยกันครับแบบนี้สนุกครับของใหม่ด้วยกันนี่สนุกแข้งขวาครับโอ้โห นี่ของขวากจาก USA อ้าวของขวากจากเยอรมันครับหมัดขวาหมัดซ้ายครับ ไม่ต้องดูชั้นดูเชิงครับมวยต่างชาตินี่ มาถึง เรียนมาอย่างไรผมใส่อย่างนั้นเลยครับ กล้าออกอาวุธ เล่นฐานล่าง หวดมาครับแยบตบด้วยฮุกซ้าย แข้งขวาครับอาเมดครับ เอาง่ายๆครับอาเมดกับอีวานนะครับ อุ้ยหมัดขวาของอีวานครับหมัดขวาจากสหรัฐอเมริกาครับ <laughs> ตามด้วยทีบครับ ได้จังหวะใส่เลยครับ คืนด้วยหมัดซ้าย โอ้โหแข้งขวา โดนทุ่มเลยครับ ไม่มองทีมงานครับ <laughs> อายุเป็นเพียงตัวเลขครับ23กับ34ต่างคนต่างโดนครับ โอ้โหสับด้วยศอกครับอาร์เอโบครับ ขวานลูกบวบนั่นแหละครับ ตบด้วยฮุกซ้ายอาเมดฮุกซ้ายครับอ้าว ต้องตั้งการสูงเลยครับอีวาน โอ้โหครับ ต่างคนต่างโดนครับซ้ายลำตัวครับ โอ้ยกึ่งบัตรกึ่งศอกครับกึ่งบัตรกึ่งศอกครับ โอ้ยเชียร์กันสนั่นเลยครับ เชียร์กันสนั่นเลยครับ ต่อยกันอร่อยเหาะไปเลยครับโอ้โห โกดมาเสียบมาอ้าวอีกคนก็ต่อยมาล็อกล็อก เสียบคืนหมดยกโอ้ สุดๆไปเลยครับ เอาละครับมาดูภาพช้าๆครับ แข้งขวา พยายามจะตบด้วยหมัดฮุกครับ แล้วก็แม่โยนไปดื้อๆครับเข่าแม่เจอฮุกขวา จังหวะนี้หมัดขวาของอีวานครับทำได้ดีครับ แล้วก็ศอกขวาครับ โอ้โห อีวานบลูมเบิร์กครับเจอกับ AHMED EMIN OEZCAN นี่ครับทีมงานนี่ โอ้ยแก้เกมกันใหญ่เลยครับ เอาละครับต้องดูวัดกันที่การยืนระยะครับเกมสั้นหรือว่าเกมยาวๆครับแต่ที่แน่ๆครับ ยกแรกนี่สุดๆไปเลยครับ มันยกร่องฟักทองแตงไทยครับ เดอะบลูทออันลิมิเต็ดครับความโหดข้ามสายพันธุ์ความมันไร้ขีดจำกัดครับ เจอกันทุกวันอาทิตย์ครับ ป่าตองคอมแบท MMA and Kickboxing เอาละครับมาดูอันสองครับ มันหยดติ๋งติ๋งไปเลยครับ แข้งขวา โอ้โห แกมีเข่ามาด้วยครับ โอ้โหตบด้วยฮุกซ้าย ต่างคนต่างโดนครับต่างคนต่างโดนครับผลัดกันได้ผลัดกันโดน นี่แหละครับของมันโดนกันได้ครับโอ้ควงศอกมาเลยครับควงศอกมาเลยครับ โอ้โหครับ คิดแบบไหนก็ไปแบบนั้นแหละครับ นี่แข้งขวา โอ้โหครับนี่ผู้ช่วยโปรโมเตอร์ครับ <laughs> บอสพัดบอสพัด ศอกขวาครับโอ้โห ทำได้ดีครับทำได้ดีครับ อาเมดว่ายังไงครับ หนุ่มเยอรมันครับตอนนี้ โดนก่อนแล้วครับโดนแล้วครับ เอาแล้วครับ ศอกขวาครับพยายามจะตบด้วยฮุกซ้ายแข้งขวา โอ้แกเตะแบบ ทื่อๆแล้วครับ อาศัยแกร่งทั่วแผ่นครับ แข้งโอ้โหขึ้นแข้งขึ้นเข่าครับ แจบมาศอกซ้ายหมัดขวาครับโอ้ยแจบแจบแจบหมัดขวา เสียบมาครับ แข้งขวาครับโอ้ทำนี้ได้ทำดีแล้วกันครับยกนี้ครับ ยกนี้นี่ เป็นทางด้านมุมน้ำเงินครับนักชกจากสหรัฐอเมริกาครับทำได้ดีเหลือเกิน นี่ครับทั้งหมัดทั้งเข่าทั้งศอกครับ อาจจะดูเก๊ๆกังๆหน่อยครับนี่ แต่ว่ากล้าออกทุกเม็ดครับ รับเยอะครับรับเยอะครับหนุ่มเยอรมันครับอาเมด เจอหมัดแย็บหมัดแย็บและมา ศอกโอ้พยายามจะตบด้วยหมัดฮุกนี่ฮุกซ้าย เอาแล้วครับฮุกลำตัวฮุกลำตัวครับ ต้องใช้ความสดของร่างกายครับ ความหนุ่มความแน่นครับ ความสดบทความเก่า โอ้โหเดินโดนหมัดโดนครับ อาวุธเยอะกว่าครับ สำหรับทางด้านมุมน้ำเงินอาวุธนี่เยอะกว่าครับ นักชกจาก USA อ้าวเจอศอกซ้ายสมัดขวา นี่ครับต้องใช้ความหนุ่มให้เป็นประโยชน์ครับหมดยกโอ้โห สุดติ่งกระดิ่งแมวครับ เอาละครับมาดูภาพช้าๆครับ นี่ครับจามด้วยศอกซ้ายศอกขวาศอกเหวี่ยงศอกหน้าศอกหลังมาหมดแล้วครับนี่ครับโอ้โห ควงศอกมาเลยครับแล้วก็เทเล่นฐานล่าง เจาะยางครับ ทรงแกอาจจะไม่สวยครับแต่ว่าคิดอะไรแกออกอย่างนั้นครับไม่คิดเยอะครับ มาบอสพัด ติวเข้มเลยครับบอสพัดนี่ โอ้โหลูกน้องนี่สองยกโดนเยอะครับ สั่งประกบวงในแหละครับ เดี๋ยวมาดูครับลูกน้องจะทำได้เหมือนที่ลูกพี่บอกหรือเปล่า นี่ครับอีวานบุนเบิร์กครับสหรัฐอเมริกาครับสังกัดบังทองมวยไทย MMA สุดมันไปเลยครับ มาดูอัน3ครับ The Blue Talk Unlimited กับความโหดข้ามสายพันธุ์ความมันไร้ขีดจำกัด อัน3โอ้โหครับ มาใส่กันมันหยดครับโอ้โหศอกมาศอกซ้ายศอกขวา หมัดครับ เสียบมาครับ อ้าวแล้วครับ <laughs> กระโดดตีเข่าครับโอ้โห แต่ผมไม่ได้ทำครับจังหวะมันลื่นเอา <laughs> แข้งขวาครับ โอ้ทุ่มเททิ้งไปเลยครับ มันจริงๆครับ อ้าวศอกหน้า พยายามจะตบด้วยหมัดฮุก พี่แยบแยบแล้วหมัดซ้ายขวา สับด้วยศอกซ้าย น้องว่ายังไงเสียบมาอ้าวน้องเอาคืนพี่มาครับ23กับ34ครับ สุดมันเลยเอาศอกซ้าย โอ้โหครับ1-2แล้วหวดครับ ไม่มีหยุดหายใจกันเลยครับ โอ้โหหายใจทางเหงือกกันไปเลยเอาแม่ โอ้โหดีเลยครับความโหดข้ามสายป่านครับโอ้โหเด้งครับโปรโมเตอร์ครับโอ้โหคู่หูพี่ชายครับสมปองพัฒบุรีครับ สมนึกพัฒบุรีสมปองพัฒบุรีครับเด้งลุ้นอ้าวเจอหมัด1-2เสียมาอ้าวแม่เมื่อกี้ลูกพี่บอกให้ตีเข่าครับตอนนี้ลูกน้องนี่โดนเข่าแล้วอ้าวแข้งซ้ายแข้งขวาคืนซ้ายมา กรรมการบอกห่างเชือกหน่อยห่างเชือกหน่อย ก็ต้องบอกทั้งสองทีมแหละครับทั้งสองฝั่งครับ สับด้วยศอกงัดโอ้โห ตบมาทุกซ้าย แข้งขวาตบมือฮุกซ้ายครับ ศอกงัดมา เสียบคืนมาครับอ้าว พี่อย่าหมดนะ อ้าวน้องพี่คืนอ้าวศอกมา โอ้โห โดนกัน ไม่รู้ใครเป็นใครครับ ไม่รู้ใครเป็นใครครับไม่รู้หมู่หรือจ่าหรือผู้กองเอา โอ้โหแข้งมาแข้งไปครับ คู่นี้สุดๆไปเลยครับนี่เอา โอ้โห เสียบมาเสียบมาเอาเจอของพี่ว่าไงเจอของพี่ โอ้โหมาสอนเข้าให้พี่เองครับเสียบเสียบเสียบครับโอ้โห เห็นน้องเป็นลูกชิ้นไปแล้วเห็นน้องเป็นลูกชิ้นไปแล้ว หนุ่มเยอรมันว่าไงครับโดนไปครับล็อกมาชุดใหญ่ๆโอ้โห หมดยกครับโอ้โห โอ้โหครับ สุดๆครับ มาภาพช้าๆครับพยายามจะขึ้นด้วยศอกครับ และแต่ว่าจังหวะนี้ครับเสียบโอ้โหขวามาชึกเข้าไปครับ อาการน่าเป็นห่วงเลยครับชึกเข้าไปครับโชกเข้าไปครับ โดนเข้าไป 4-5 ดอกครับโอ้โห มาชุดนี้ครับเพราะว่า เหลืองถึงดำเลยครับ เอาละครับทีมงานครับพยายามจะกระตุ้นครับ โอ้เต็งเสียงเชียร์มีทั้งอีวานอาเมดอีวานอาเมดครับ มาดูอันซีครับ โอ้ปลายยกที่3นี่เป็นทางด้านอีวานบุนเบิร์กครับ ทำได้ดีเหลือเกินครับ ชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยครับมาดูอันซีครับ มา โดนเข้าไปครับนี่ครับโอ้โหจากปกติแกไม่มีเข่าครับ กลายเป็นว่าแกตอนนี้นี่ครบเครื่องครับ เสียบมาครับ โอ้นี่ครับฉายเลยครับฉายเลยครับ โอ้โหครับระบบหายใจเขาแก่ครับ34ครับ ยังแจ๋วครับ มาอ้าวกรรมการบอก Listen referee ครับฟังกรรมการก่อนครับ โอ้โหครับ และศอกงัดมาครับ แข้งครับ นี่ spinning back fist ครับ หัวใจยังไม่ยอมเหมือนกันครับ อาเมดอ้าวพยายามจะตบด้วยหมัดฮุก โอ้โหแต่ว่ารอแร่เหลือเกินครับศอกมาต่างคนต่างศอกครับ อ้าวขึ้นด้วยศอกปากโชะโชะครับอ้าวควันยางกระเด็น แม่ของใครของใคร กรรมการนักมวยชี้ไปดูควันยางก่อนนักมวยไปเก็บควันยางมาเองครับ กรรมการ อยู่ไหนอยู่ไหนเอาล้างหน่อยล้างหน่อย เอา what happened กรรมการบอกอย่าให้น้ำนะเอาล้างอย่างเดียว เอา โอ้โหเจอตบหมัดฮุกครับ เสียบเสียบ แต่แกมาแต่ละเม็ดนี่ พยายามยกขาครับโอ้ซ้ายขวาซ้ายครับ เด้งมันเด้งกระสอบเลยครับเย็บ อาการน่าเป็นห่วงเลยครับสำหรับทางด้าน มุมแดงครับ โอ้โห ติดอยู่ที่มุมแดงครับแยบมาหมัด นาทีหลังนี่ครับนี่ครับโอ้โห เสียบน่ากลัวครับ หมัด โอ้โหหมดจริงๆครับหมดจริงๆครับ อาเมดครับ ยืนด้วยหัวใจครับเอาพยายามจะฮึดขึ้นมา โอ้โห หมดเกลี้ยงจริงๆครับพยายามจะฮึดเหมือนกันแต่ว่าเจอนี่ครับไม่หยุดครับ1 2 3ไม่ปล่อยให้หายใจเลยครับ ไม่ปล่อยให้หายใจเลยครับเสียบมาครับพยายามจะโต้ด้วยหมัดด้วยแข้งโอ้ยกแค่ไม่ขึ้นเลยครับ อ้าวนี่หมัดครับมา โอ้โห แกไป34นี่ได้ต้องตรวจโดบหรือเปล่าครับ แกร่งเหลือเกินครับ แยบมาแยบมาครับ โอ้โหอ่อนระหวยโรยแรงเหลือเกินครับ นี่ครับเสียบครับ หมดยกครับโอ้โห ว้า ยืนด้วยหัวใจจริงๆครับนี่ครับยืนด้วยหัวใจเลยครับ มาดูภาพช้าๆครับเสียบซ้ายเสียบขวาเสียบซ้ายเสียบขวาครับ เนี่ยก็บอกว่า muay thai นี่ยกละ10คะแนนครับแต่ว่ากรรมการนี่ต้องกดคะแนนให้ทันนะครับแกเสียบเนี่ยโอ้โห แน่จังหวะนี้ แม่ครับมาเป็นชุดพยายามจะโต้เหมือนกันครับ แต่ก็แกว่งเหลือเกิน โอ้โห โอ้ระบบหายใจครับ หน้าตาน่าสงสารเลยครับเหนื่อยเหลือเกิน turn pro ครั้งแรกครับ muay thai แกบอกว่าผมไม่น่ามาเจอกับคนนี้เลยครับ turn pro muay thai ครั้งแรกไม่น่ามาเจออีวานบูเบิร์กเลยครับ คนนี้ดูรักมา ระบบหายใจยังดีครับ34ยังแจ๋ว โอ้โห อีก3นาทีที่เหลือครับ พี่เลี้ยงก็พยายามจะกระตุ้น AHMED EMIN ครับ มาดูยกสุดท้ายครับ เนี่ยแกเตะแทบไม่ขึ้นเลยครับ <laughs> โอ้โห ในกราฟิกเป็นมูฮัมหมัดซูเบียนะครับแต่ว่าในนี้เป็นอีวานผมใช้ชื่ออีวานแล้วกันครับ อีวานบลูมเบิร์ก โอ้โห หมัดของแกครับทุกอย่างครับ พยายามจะสู้นะครับ นี่ครับเจอหนักๆพยายามจะสู้นี่ครับพยายามจะมีเถียง โอ้โหครับ ฮึดพยายามจะฮึดนี่ครับพยายามจะฮึดขึ้นมาครับ สุดๆจริงๆครับ โอ้โหครับ โอ้แหมพยายามจะ ผึงเชือกเตะแล้วครับฮึด ฮึดจริงๆครับ โอ้โหครับ ใช้พลังนมครับ เดินใส่บ้างครับเดินใส่แต่ว่านี่เสียบมาเสียบมาเสียบมาครับโอ้โห แกกดมาแทงเอาแทงเอาครับ โอ้โหครับ เดินแทบไม่รอดครับนี่เจอหมัดซ้ายหมัดขวา แต่แกก็โต้ เถียงตลอดครับโอ้โหเฉียวหน้ากรรมการครับ <laughs> พยายามจะ ฮึดมาเหมือนกันครับ1-2แข้งขวาครับ โอ้โหครับ แกบอกถ้ารู้มวยต่อย muay thai เหนื่อยขนาดนี้นี่ผมอาจจะไม่ต่อยก็ได้นะครับ อ้าว ส่วนทางด้านมุมน้ำเงินนี่แกสนุกกับวิชาชีพเหลือเกินครับ ตอนแรกไม่ใช่มวยเข่าครับหลังจากนั้นนี่แม่ เอาค่อยๆลุกครับลุกขึ้นมาครับ อีก1 นาทีที่เหลือนะครับ อย่าเพิ่งหยุดครับแต่ว่าโอ้โหอีบักอีโรยเลยเอา แม่แกพยายามล็อกแต่ว่าโอ้โดนเข้าครับ แม่หันหลังหันรีหันขวางครับกรรมการว่ายังไงครับแยกก่อนครับ แยกก่อนครับ แม่ มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับ ไม่มีหยุดครับ แม่แกเสียบมันเสียบกระสอบเลยครับ โอ้โห นี่อยู่ในช่วงปลายยกสุดท้ายเลยครับไม่มีหยุดครับ กรรมการบอกโอ้โอ้โอ้ออกมากลางเวทีกลางเวที แต่ก็ต้องยอมใจครับทางด้านมุมแดงครับไม่ยอมทิ้งตัวเหมือนกันครับ ไม่ยอมทิ้งตัวเหมือนกันครับ โดนนี่เยอะมากครับโอ้โห หมดยกสุดท้ายครับ โอ้โหสุดๆไปเลยครับ แม่ยอมใจทั้งคู่ครับ เอาละครับมาดูภาพช้าๆครับ นี่พยายามจะสวนด้วยศอกต้นยกครับ แล้วก็เสียบมาโอ้ยพระเจ้าพระคุณรุนช่องเอ้ยเสียบเข้าไปครับ เห็นเป็นลูกชิ้นเลยครับ โอ้แต่ว่าแกก็เหนียวครับ โดนเยอะนะครับไม่ใช่ไม่โดนครับ อาวุธนี่ถือว่าโดนเยอะเลย ครับรับโบนัสก่อนครับ
Both fighters getting a bonus here for their amazing performances and show of heart.
ผลแห่ง การชกกันมันหยดแบบนี้ครับ รับโบนัสก่อนครับจากโปรโมเตอร์หนุ่มน้อยเมืองหาดใหญ่ครับ แจกก่อนครับ มาดูผลการ ให้คะแนนครับ
Wow, ladies and gentlemen, savagery. That's the only word I have to describe this fight. That was absolutely crazy. Let's get a good round of applause for both of these warriors right here.
กรรมการบอกตบมือให้คนทั้งคู่ครับทั้งมวยทั้งคู่
After 5 rounds, we have reached a decision. Your first judge has scored this bout 49-47. Your second judge has scored this bout 49-47.
19-47ครับ
And your third judge has scored this bout 49-47 for your winner by unanimous decision, Blue corner, Evan Bloomberg.
19-17 19-17 ครับ เอกฉันท์ครับ เป็นทางด้านมุมน้ำเงินครับ อีวานบูมเบอร์ครับ บางเทา muay thai MMA ครับ 49-47 เอกฉันท์ทั้ง3เสียงครับ แกร่งทั่วแผ่นครับ34ยังแจ๋วครับ ยินดีกับ ผู้ชนะครับอีวานบูมเบอร์ครับเป็นกำลังใจให้กับ